สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดชุมชนจีนโบราณชากแง้ว ชุมชนเล็กๆในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ซึ่งมีเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมร่วมไทยจีน ผ่านสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตแบบจีนโบราณ เดิมทีชุมชนแห่งนี้มีวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรม ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบ เริ่มมีการอพยพเข้ามาในพื้นที่มากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนแต้จิ๋ว ทั้งที่อาศัยอยู่ในบริเวณบางละมุงและอพยพเข้ามาจากจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งต่อมาได้มีการเริ่มตั้งโรงงานโม่แป้ง ทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาทำงานมากขึ้น ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า มีการสร้างถนนสุขุมวิทและการพัฒนาอุตสาหกรรมโดยรอบและเริ่มพัฒนาพัทยาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ส่งผลให้แรงงานโยกย้ายไปทำงานในพัทยาและต่างจังหวัดมากขึ้น บ้านเรือนถูกทิ้งร้าง ลูกหลานออกไปเรียนและทำงานในเมืองและต่างจังหวัด คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในชุมชนเป็นเพียงผู้สูงอายุเท่านั้น และเริ่มซบเซาลงเป็นเวลาหลายสิบปี จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการฟื้นฟูชุมชน ตลาดจีนชากแง้ว ในระยะแรกแค่เป็นการนำเที่ยวในชุมชนใกล้เคียงเพียงเท่านั้น แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะไม่ได้ดึงเอกลักษณ์ของชุมชนมาใช้ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางชุมชนได้มีการเลือกทดลองจากเทศกาลไหว้พระจันทร์ เพื่อเป็นการแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน โดยการทดลองรวมระยะเวลา สาม ปี พบว่ามีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ทำให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการเปิดตลาดสายวัฒนธรรมไทยจีน หรือตลาดจีนโบราณชากแง้ว เป็นถนนคนเดินและมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันตลาดแห่งนี้เปิดทำการทุกวันเสาร์ เวลาบ่ายสามถึงสามทุ่ม ภายในตลาดมีของกินมากหน้าหลายตาให้ทุกคนได้เลือกสรร บางร้านพ่อค้าแม่ค้าจะแต่งกายชุดจีนโบราณออกมาขายของ เป็นการสร้างสีสันและบรรยากาศให้กับตลาด ภายในตลาดทุกคนจะได้พบกับบรรยากาศที่ชวนให้นึกถึงชุมชนจีนโบราณในสมัยก่อน มีทั้งโรงเตี๊ยม รถสามล้อลากให้บริการ และมีของใช้ของกินให้ได้เลือกช้อปปิ้งกัน สุดท้ายอย่าลืมมาเที่ยวกันที่ตลาดจีนโบราณบ้านชากแง้วกันเยอะๆนะคะ
เราไปดูบรรยากาศของตลาดชุมชนจีนโบราณชากแง้วกันเลยค่ะ